ชอบลืมของนะฮะ
ดินสอกดของคาวิโก้
คล้ายๆลิปสติก เป็นหูฟัง wireless เป็น pointer ก็เสียบกับคอมแล้วก็มันก็จะมีเลเซอร์เนาะมันก็เป็นเมาส์ที่เข้ามือมากเลยอยู่ยังอยู่
พอยเตอร์
อันนั้นชอบมากของของวาเป็ก
ตามสัญญาครับจะมาเปิดกระเป๋าของน้องเอ็มน้องชายเราเอง เปิดกระเป๋าทำงานอยากรู้ว่าในนี้นะครับ มีอะไรกันบ้าง วันนี้มา What's in my bag กระเป๋าของคุณผู้ชายที่ใช้ไปทำงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มือถือก่อน ทำไมต้องมีสองเครื่องอ่ะเนี่ย
ก็ Android เครื่องหนึ่ง iPhone เครื่องหนึ่งเอาไว้เล่นเกมฮะ แล้วก็
อันไหนเอาไว้เล่นเกม
ในตัวเนี้ยเอาไว้เล่นเกม Android
มีเป็นเสี่ยวมี่นะครับ อันนี้เสี่ยวมี่ แล้วก็ iPhone
อันนี้ iPhone จะเป็นเครื่องหลัก
iPhone เครื่องหลักนี่ iPhone สิบเอ็ด นะครับ นี่ใส่เคสสีดำ แล้วก็มีอะไรอีก ขอตั้ง โน้ตบุ๊กไหมโน้ตบุ๊กก่อน
อ่าโน้ เป็นของออฟฟิศฮะเวลาทำงานต้องใช้คอมออฟฟิศทำงาน
ของออฟฟิศ เท่านั้น
ใช่ เพราะว่ามันต้องเขาต้องเข้า share drive ของบริษัทของ เอช พี
Sizing สิบสามนิ้วเออสิบสามนิ้ว
สิบสามนิ้ว เขาก็จะให้พนักงานทุกคนนะฮะ
มีอะไรอีกให้เนมเปิด
มีอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์นะฮะก็จะไม่ค่อยเหมือนผู้ชายทั่วไปเพราะว่าเป็นกระเป๋าแบบยาวเป็นคนที่ชอบลืมของนะฮะ ก็ในนี้ก็จะมีทั้งบัตรเครดิต มีเงินสด แล้วก็มีคีย์การ์ดคอนโด
ใช่
มีกุญแจรถด้วย บางทีลืมนู่นลืมนี่ออกมาจากห้องแล้วก็ลืมให้มันอยู่ในในในเป็นพวงเดียวกันเลย
เออเนมจะห้อยคอห้อยแบบไหน
อ่าห้อยคอฮะห้อยคอก็ก็มีสายก็ห้อยได้
เออ สายห้อยคอ
ห้อยคอ
ก็จะมีกุญแจรถใช่ไหมฮะ มีกุญแจรถ มีบัตรเครดิตเยอะแยะมากมาย ขอปิด แล้วก็มีเงิน เงินสดเอาไว้พก อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
เป็นคีย์การ์ด
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
ก็เป็นเป็นคีย์การ์ดเป็นเหรียญบ้างเป็นใบเสร็จ
เหรียญ
อ่าแล้วก็อ๋อคีย์การ์ดอยู่ในนี้ซ้อนอยู่ไม่เป็นไร
อืม อันนี้ของอะไรนะเนม
ของ Sara ฮะพอดีไปเจอแล้วก็แบบเออสวยดีอ่าประมาณประมาณของปีที่แล้วอะฮะ
อืม ของปีที่แล้ว อันนี้เป็น Sara Men เออดี ไม่เคยเห็นอันนี้ว่าเขามีขายด้วย แล้วก็กุญแจรถ เนมก็จะใส่แบบนี้ไว้ ใส่เคส
ใช่ใช่
มันก็จะห้อยได้แบบนี้นะคะ
ต่อไปเป็น อันนี้ดีกว่า
นี่ อันนี้คือลูฟี่ห้อยกระเป๋าของเนม
ก็กระเป๋าก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ พวกเครื่องเขียนนะแล้วก็พวกของกระจุกกระจิก
เออ เนมเป็นพวกชอบพกเครื่องเขียน
จะ จะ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 พกเยอะนิดหนึ่งนะฮะเยอะเยอะกว่าคนทั่วไปนิดหนึ่ง
อ่ะ เปิดครับ
เปิดครับก็อันนี้เป็นสมุดโน้ตเอาไว้จดอ่า to do list เหมือนกับว่าจะทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะ
เออ
อันนี้นะฮะ แล้วก็อ่า เป็นดินสอคาวิโก้ฮะก็ นานๆใช้ทีแต่ว่าพกไว้ตลอดเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะ
ถูกถูกคาวิโก้ของของเยอรมัน
คาวิโก้ของเยอรมัน อันนี้น้องเอ็มซื้อให้หนูอันหนึ่งเหมือนกัน
อ่าใช่ฮะ
สีฟ้านี่น่ารัก น้องจะเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คาวิโก้จะเป็นแท่งนี้
อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จำไม่ได้อะซื้อมาจากสยามดิสเป็นเป็นเหมือนดินสอดราฟไส้ใหญ่ๆอ่ะ
เออ อันนี้ก็น่ารักนะครับ อันนี้ นี่ แต่มันเหมือนกันเลยอ่ะ ทำไมหน้าตาเหมือนกันอ่ะ
อันนี้เป็นดินสอกดอันนี้เป็นดินสอกด
ดินสอกดของคาวิโก้ เก็บไว้ในกระปุก มีอะไรอีก
ก็เป็นเครื่องคิดเลขครับอันนี้จำเป็นมากต้องใช้ตลอดเวลาบางทีต้องทำพวกโมดงโมเดลก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขค่อนข้างเยอะครับ
นี่ครับ คำนวณตลอดเวลา อือหือ อ่ะ มีอะไรอีก
ก็ ตรงนี้ pointer ฮะเวลา present
นี่เวลา present งาน
เป็น pointer ก็เสียบกับคอมแล้วก็มันก็จะมีเลเซอร์เนาะมันก็
pointer อืม
อ่าเดี๋ยวนะ อ่าเนี่ยจะเป็นเลเซอร์อันนี้ถูกมากซื้อมาจากของจีนส่งมาจากจีนเลยซื้อมาจาก Lazada ประมาณสองร้อย
ซื้อมากี่บาท สองร้อย
สองร้อยกว่าบาทแต่ว่าใช้มาประมาณสี่ปีแล้ว
อืม
ทนมาก
สวยแล้วก็มินิมอลดีนะคะเนี่ย
ถัดไปก็จะเป็นหูฟัง iPhone
ฟัง iPhone
นะครับเพราะว่าเอาไว้เสียบกับคอมก็ได้เสียบกับมือถือก็ได้ก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็เวลาใช้ประชุมออนไลน์ก็มีไมค์ในตัวก็
เป็นหัวแจ็คอันเก่า
อ่าใช่จริงๆอันนี้ไปซื้อมาเพิ่มนะครับเพราะว่าอยากได้หัวแจ็คแบบเก่าเพราะว่าจะเสียบคอมพิวเตอร์ได้ด้วย
อืม
มียาดมด้วย
มียาดม
คนชอบดมยาดม
เพปเปอร์มินต์
มีสองกลิ่นนะฮะ
นี่มีสองกลิ่น ขอหนู test อันนี้หน่อย ไม่เคยดม
อันนี้กลิ่นมันจะหวานๆนิดนึง
อืม
อันนู้นกลิ่นมันจะ
อันนี้
conservative แบบว่ากลิ่นมันจะแบบดั้งเดิมกว่า
อืม อืม หอมดี สมัยก่อนอะเนี่ยมอะ มียาดมแบบห้อยอันนี้ด้วยหนูจำได้
เอายังยังอยู่ยังอยู่ อันนั้นชอบมากของของวาเป็กแต่ว่าตอนพอดีว่าห่วงมันขาด
เออ หัวมันขาดก็เลยเอาลูฟี่มาห้อยแทน
ยังมียังมียังมี รู้สึกจะอยู่ที่ออฟฟิศ
เออ เมื่อก่อนพวงกุญแจเนมเป็นยาดม หนูจำได้
อ่าใช่ใช่
อืม โอเค มีอะไรอีก ปากกา พกทั้งหมดกี่ด้าม
ปากกา
เอาแล้วไอ้นี่ไม่มีแล้วเหรอ ลามี่ของเนมที่เยอะๆอะ
ลามี่อยู่อยู่แต่ว่าแต่ว่าเป็นปกติจะมีปากกาหมึกซึมลามี่พกไว้แต่ว่าพอดีช่วงหลังๆตอนย้ายคอนโดตัวหมึกไม่ได้มาเติมก็เลยยังเก็บไว้อยู่ต้องไปล้างหัวก่อน
อืม ของน้องเอ็มอะจริงๆอะถ้าเปิดกุลามี่คือได้เลยนะ มีเป็นสิบยี่สิบแท่งแบบเยอะมากใช่ไหม
ใช่ฮะ
กุลามี่
เป็นสะสมลามี่
เออ เป็นพวกสะสมปากกาลามี่นะครับ
แต่นี่จะเป็นปากกาที่เขียนง่ายๆนะฮะก็
เขียนงานออฟฟิศธรรมดา
อันนี้จะเป็นอันนี้ก็เป็นลามี่แต่ว่าหัวจะเป็นลูกลื่น
อืม แล้วก็อันนี้ปากกาที่ออฟฟิศทุกคนต้องมีเขียนง่าย
อ่า อันนี้ซื้อเพราะว่าเป็นปากกาที่อ่าเพราะว่าเขียนดีมาก
อันนี้ซื้อเหรอ <laughs> ของเพนเทล
ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น เพราะว่า
ทำไมอ่ะมันดีตรงไหนอ่ะ
หมึก เส้นคมหมึกลื่นหมึกเขียนลื่นมากเลยแล้วก็เส้นคมมากถูกใจมากมีทุกสีเลย
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นไฮไลท์อ่าเป็นไฮไลท์แบบเป็นแบบมันอะ
ไฮไลท์ คือไงอ่ะ
ก็คือก็เป็นปากกาไฮไลท์มันมันก็มันก็เป็นแบบเหมือนคล้ายๆลิปสติกแต่ว่าเหมือนเหมือนสีชอล์กนะฮะ
อ๋อ
อืม
แล้วมันเขียนกับกระดาษอะไรอ่ะ
กระดาษอะไรก็ได้กระดาษทั่วไปนี่แหละ
อ๋อ เออ ความรู้ใหม่ไม่เคยใช้
มันไม่ได้เป็นน้ำเคมีเหมือนรุ่นเดิมๆอะไรเงี้ย
อืม หมุนได้เหมือนลิปสติก
อ่า
โอเค next and next
ก็ liquid
liquid แบบ original ไม่เห็นนานแล้วนะคะ
มาแล้วว่า
นี่
ปริมาตรต่อราคาเนี่ยคุ้มที่สุด
ทำแบบ beauty blogger ไหม เอามือบังแล้วมันชัดขึ้น
หลายปีมากยังไม่หมดเลยฮะ
ใช่ แล้วก็มีสายชาร์จ
อันนี้เป็นสายชาร์จ iPhone ก็มันมันมันเป็นแบบเก็บสายอัตโนมัติมันเป็นมันโดนดัดมาให้เป็นเกลียวอยู่แล้ว มันทำให้ประหยัดพื้นที่แล้วก็ไม่พันกัน
ก็คือมันจะม้วนเองเหรอ
ใช่มันไม่พันกัน
นี่ โอเค นี่ก็เป็นกระเป๋าเครื่องเขียนไหมเนม
ใช่ใช่เป็นกระเป๋าจัดระบบของมูจิ
ก็มีเปิดตรงนี้ได้ อันนี้เก็บได้เนาะ จริงๆมันหิ้วได้ด้วยใช่ไหมเนม
หิ้วได้หิ้วได้
หิ้วได้ด้วยนี่ จริง เป็นของมูจินะจ๊ะ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเนาะ มีช่องเยอะด้านในอะค่ะ ช่องใส่ของเยอะมาก นี่ โอเค
กระเป๋าจัดระบบของมูจิเหมือนกันนี่จะใส่ gadget จริงๆใบนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้พกทุกวันเพราะว่า ของมันก็เป็นของที่ไม่ค่อยได้ย้ายที่ด้วยแต่ว่าช่วงนี้ work from home ก็ค่อนข้างจะแบบย้ายของไปย้ายของมาเวลาต้องเข้าออฟฟิศนะฮะ ก็เปิดมาก็จะมี อันแรกเลยคือ power bank
power bank เอาไว้พกติดตัว
อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็ชาร์จเร็วของ Energizer ก็ก็ราคาถูกหกซื้อมาห้าหกร้อยรู้สึกว่าคุณภาพดีมาก
กี่แอมป์อะเนี่ย
หนึ่งหมื่นมิลลิแอมแล้วก็ชาร์จไว
ชาร์จไว
มี Type C นะฮะเมาส์ Logitech ตัว Anywhere สอง X เอ็ม เอส Anywhere หรือ เอ็ม เอ็กซ์ นี่แหละอ่า ก็เป็นเมาส์ที่รู้ว่าเข้ามือมากเลยนะฮะแล้วก็เหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหนเพราะว่าไซส์มันค่อนข้างจะ ไม่ไม่ใหญ่มากค่อนข้างเล็กเลย
นี่ จริง อันนี้ของ Logitech ใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องน่ารักมาก
เป็นเป็นหูฟัง wireless ของ Powerbeat อ่าเป็นรุ่น Powerbeat Pro เป็นเป็นตัว True Wireless ก็ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้กับ iPhone ค่อนข้างง่ายฮะเชื่อมต่อง่ายแล้วก็เสียงก็ ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง
นี่
อ่าเป็นแบบเกี่ยวใช้ออกกำลังกายก็ได้นะฮะ ก็เหมาะกับพวกฟังเพลงที่ อี ดี เอ็ม อะไรเงี้ย Power Beat เขาจะแบรนด์เขาค่อนข้างเน้นพวกเบสหนัก
เห็นไหมคะ กระเป๋าเนี่ยเหมือนเป็นกระเป๋าโดเรมอน อุปกรณ์ครบครัน
อันนี้เป็นตัวแปลงเป็น Type C แล้วก็จะมีพวก ยู เอส บี แล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ
อืม
มี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี นะคือเอาไว้ใช้ที่ออฟฟิศบางทีเราเสียบอุปกรณ์หลายตัวนะฮะ แล้วก็พอร์ตเดียวไม่ต้องอาจจะเสียบไม่หมด แล้ว
อืม
คือเอ็มใช้จอแยกด้วย ตัวนี้ก็จะมี Type C เพิ่มนะฮะ
อืม
บางทีต้องไปประชุมที่นู่นที่นี่ก็จะสะดวกในการเสียบสายกับจอของแต่ละห้องประชุมนะฮะ
ใช่ มีอะไรอีกครับ
ก็ ยู เอส บี นะฮะ
ยู เอส บีต่างๆมีอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ ก็ไว้เก็บงานตัว เอส เอส ดี ก็จะเบาขึ้นแล้วก็โอนข้อมูลได้ไวมากนะฮะ
อ่ะแล้วมันเก็บความจุได้เยอะขึ้นไหม
อ่ารุ่นใหม่เนี่ยมันจะเน้นที่ความเร็วมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อ่ะแล้วมันต่างกับตัวนี้ยังไงอ่ะ
ก็ความจุด้วยฮะ อันนี้ก็เหมือน external อ่ะที่เป็นลูกๆอ่ะ แล้วก็พวก แฟลชไดรฟ์
หัว อันนี้
อันนี้อันนี้เป็นแจ็คเสียบเมาส์
อืม
ก็อนาคตก็คงไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทำงานก็บริษัทก็ให้ทำผ่านเป็นเป็นคลาวด์เป็นไดรฟ์ออนไลน์นี่ฮะก็ข้อมูลก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายโอนแล้วเดี๋ยวนี้ ก็อนาคตก็อาจจะตัดลงตัดลง
แต่ก็เก็บไปใช้
แล้วก็เก็บไว้
เผื่อค่ะ
มีไฟล์ส่วนตัวอะไรเงี้ยบางที
หมดแล้วครับ ชิง แต่กระเป๋าอันนี้พกพาง่ายเป็นของอะไรอะเนม
เป็นของ Dapper
Dapper
จริงๆตัวนี้เก่ามากนะซื้อมาประมาณเจ็ดปีแล้วมั้ง
อืม
ทำงานได้สักปีหนึ่งมั้ง
นี่ใส่ได้ทั้งโน้ตบุ๊กใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่โน้ตบุ๊กแล้วก็มีช่องเก็บของเยอะมาก มีทางด้านนี้ ตึ้งติง
ก็สภาพก็ยังโอเคอยู่ไม่ยังไม่ยังไม่ฉีกขาดใส่ของหนักได้แค่กระเป๋าหนัง
แล้วก็อันนี้ เป็นเป๋าหนังใช่ไหมเนม เป็นกระเป๋าหนัง
ก็จะใช้สลับกับเป้
เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะครับ ยังไงใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ดู เผื่อจะได้ทำตาม request ของคนดูบ้างนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만.